สวัสดีทุกคน หายไปนานเลย ไม่ได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาชวนคุยเหมือนเดิม เรื่องที่จะคุยวันนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดวันหนึ่ง เพื่อนๆรู้สึกว่า ไม่เหลืออะไร ไม่เหลือใคร ไม่มีแม้กระทั่งเงิน กำลังใจก็ไม่มี สูญเสียเงินทอง สูญเสียความรัก หรือพบกับความเจ็บปวด จนทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ไม่มีอะไรเหลือเลย อยากจะชวนเพื่อนๆคุยว่า ตอนที่เราเกิดมา เราก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะ และวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราจะจากโลกนี้ไป เราก็ไม่ได้เอาอะไรไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นดีหรือร้าย ตอนนี้เราอาจจะไม่เหลืออะไร เราสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ ถ้าวันนี้เรายังมีสุขภาพร่างกายที่ดี ร่างกายเรายังไหว เราเชื่อว่า มันจะต้องผ่านไปได้ ถ้าเกิดว่าณ วินาทีนี้ เรายังหายใจอยู่ เรายังไม่ตาย นั่นหมายความว่าชีวิตของเราจะต้องเดินต่อ ทุกคนอาจจะเจอเรื่องผิดพลาด ผิดหวัง หมดอะไรตายอยาก แต่เชื่อเถอะ ถ้าวันนี้ เรายังหายใจ เรายังมีแรง เราจะต้องไปต่อได้แน่นอน อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ สิ่งที่ทำให้เราฮึดสู้ขึ้นมาได้ มันหมายถึงว่าการที่เรามองเห็นแล้วว่า เรามาอยู่โลกนี้เราเกิดมา เพียงแค่ชื่นชมธรรมชาติที่สวยงาม เพียงแค่มองเห็นความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราได้มาเราก็เสียไป ชีวิตมีเรื่องขึ้นลงเป็นธรรมชาติ เราทำได้แค่เรียนรู้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตระหนักได้ว่าเฮ้ย ตอนเราเกิดมาเราก็ไม่ได้มีอะไรมาเลยนะ นอกจากอวัยวะ ที่ ดีและครบ 32 ประการ เมื่อวันนี้ เราสูญเสียอะไรไป สิ่งที่ทำได้ก็คือ เสียใจ แต่มันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่ง ที่ทำให้เรา ค้นพบว่า เป็นมนุษย์ร้องไห้แล้วก็เสียใจได้ แต่สุดท้าย ความเจ็บปวด ความเสียใจ มันจะทำให้เรา โตขึ้น เข้มแข็งขึ้น แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีกว่าเดิม เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เสียใจ ก็ร้องไห้เต็มที่ มีความสุขก็ยิ้มให้เต็มที่ ชีวิตมีแค่นี้เอง และแน่นอนชีวิตของคนเราที่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก จนทำให้เกิดความทุกข์ แต่จงภูมิใจว่า ความทุกข์ที่เราพบเจอจะทำให้เรา ค้นพบอะไรบางอย่างที่ ทำให้มองเห็นความเป็นจริงในชีวิตมากขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้น ในอนาคตต่อไป เมื่อไหร่ก็ตามที่ วันหนึ่ง เพื่อนๆพบเจอกับความเลวร้ายในชีวิต จงเรียนรู้กับมัน เพราะมันจะเป็นครูที่ดีที่สุด ที่ สอนตัวเราเอง มันมีค่ามากกว่า คำพูดหรือคำสอนของคนอื่นๆ รวมถึงคำพูดของกิ่งเองก็ตามที่กิ่งได้พูดไป สิ่งไหนก็ตามที่ได้เจอกับตัวเอง และทำให้ตัวเองคิดได้ มันคือบทเรียนที่ล้ำค่าของชีวิต ที่ทุกคนควรจะภูมิใจ ความทุกข์ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากมาย ไม่เหมือนกับความสุขหรอก ความสุขเป็นอะไรที่พัดผ่านมา แล้วมันก็จะจางหายไปอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เหลือไว้เป็นความทรงจำ และเป็นครูที่ดี เรามองว่ามันคือความทุกข์และอุปสรรคที่เราเจอในชีวิต จงเรียนรู้กับมันนะ สิ่งที่เราจะชวนคุยมีเพียงเท่านี้ และสิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือ เกิดมาเป็นมนุษย์ เราเสียใจได้ เราร้องไห้ได้ เรามีความสุข เรายิ้มได้ มันคือธรรมชาติของมนุษย์ที่เกิดมา แต่ก็อย่าลืมว่า สิ่งที่เราพบเจออุปสรรคต่างๆ มันจะทำให้เราเข้มแข็งเสมอ และทุกครั้งที่เราร้องไห้เสียใจ มันจะทำให้เราก้าวเดินต่อไป อย่างปลอดภัย และมีภูมิคุ้มกันที่ดี เรื่องที่เราจะชวนคุยในวันนี้ คงจะมีเพียงเท่านี้ คลิปนี้เราก็คงจะไม่ได้พูดอะไรมากมาย แน่นอน ทุกครั้งที่ รู้สึกว่ามีเรื่องไม่สบายใจ ทุกคนควรจะมีที่ปรึกษา คุณรู้ไหมว่า ไม่ว่าต้นไม้ที่คุณนั่งอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหมา ที่เขาไม่สามารถพูดกับเราได้ แต่เขาสามารถส่งต่อความรู้สึกได้ เขาคือที่ปรึกษาที่ดีที่สุด ในวันที่คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่เหลือใคร และแน่นอนว่า เราจะยังคิดถึงพี่ปากแดงเสมอ ยังอยากจะให้เพื่อนๆทุกคน ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ส่งต่อความรู้สึก ขอบคุณไปถึงพี่ปากแดง เพราะว่า เขาทำให้เรามายืนณจุดๆนี้ เขาทำให้เราเข้มแข็ง ทุกๆครั้งที่รู้สึกเฟล เราก็จะมีกำลังใจหนึ่งที่ เราไม่ต้องขอแต่เขาทำให้คุณควรจะรักษาความรู้สึกดีๆนี้เอาไว้ เหมือนกับที่เรา ได้รับรู้ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่มีหมา ไม่มีใครรอบๆตัว แค่เพียงต้นไม้ต้นเล็กๆก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้ คนข้างนอกอาจจะมองว่า ไร้สาระ หรือว่าเป็นเรื่องงี่เง่า หรือว่าเป็นเรื่องที่คนบ้าคนหนึ่งอาจจะทำกัน แต่คุณเชื่อไหมว่าในวันที่ แม้ว่าเราเจอปัญหาหนักในชีวิตแล้วเราไม่รู้จะปรึกษาใคร เพียงแค่เราพูดปัญหานั้นออกไปกับต้นหญ้าต้นหนึ่ง มันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ แล้วคุณจะพบทางออกที่ดีที่สุด เรื่องที่เราจะชวนคุยก็มีเพียงเท่านี้ เราเชื่อว่าทุกคนที่เกิดมาแล้วก็ย่อมจะพบเจอกับปัญหาและก็ความทุกข์ในชีวิต แต่ความทุกข์ต่างๆก็จะสามารถทำให้เพื่อนๆ ผ่านพ้นมันไปได้ แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น พัฒนาขึ้น และเป็นคนที่โตขึ้นในเวอร์ชั่นของตัวเอง ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่ เพื่อนๆทุกคนพบเจอ ก็ ถ้าไม่รังเกียจก็ขอให้คลิปนี้ อยู่เป็นเพื่อน เพื่อนๆทุกคนที่เจอปัญหาในชีวิต แล้วรู้สึกว่า ท้อแท้และหมดกำลังใจแล้วก็ไม่เหลืออะไร อย่างน้อยๆก็มีเรา และถ้าวันหนึ่งไม่มีเรา อยากให้เพื่อนๆตระหนักว่า ตัวคุณเองก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด รักษาหัวใจของตัวเองให้ดี รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดี เพราะว่าคุณคือ คนหนึ่งที่ไม่มีใครสามารถจะมาทดแทนได้ คุณคือสิ่งสิ่งเดียวที่เกิดมาบนโลกใบนี้ แล้วก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุด จงถนอมรักษาหัวใจและร่างกายของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องเลวร้ายอะไรก็ตามที่ ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณจะต้องผ่านไปได้เสมอ หวังว่าทุกคนคงจะพบกับสิ่งที่ดีๆในอนาคตนะคะ ต่อให้คุณได้ มีเพียงแค่ ธรรมชาติเล็กๆน้อยๆที่ฉัน มองเห็นว่ามันเป็น สิ่งที่เป็นพลังงานดีๆ อยากให้พวกคุณ เซฟพลังงานดีๆอันนี้เอาไว้ และเดินหน้าต่อไป ในเวอร์ชันของตัวเอง และฉันก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาชมคลิป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นอะไรดีๆที่จะช่วยให้คุณมีแรง สู้ต่อไป ในวินาทีถัดไป ก้าวต่อไปในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ขอบคุณมากๆ เราจะส่งท้ายเพื่อนๆ อีกเช่นเคยด้วย ธรรมชาติ ที่มันไม่มีอะไรปรุงแต่งเลย หญ้ามันอาจจะรกหน่อย แต่มันก็ดีนะ ที่ ไม่มีสารเคมี พระอาทิตย์ยังมีแสง ลอดผ่านก้อนเมฆมาได้เลย แล้วทำไมชีวิตเรา จะพบเจอกับแสงสว่างไม่ได้ล่ะ จริงไหม เชื่อในความดีเถอะ ความดีไม่เคยส่งผล ให้ชีวิตใครไม่ดี ความดีมีแต่จะส่งผลให้ชีวิตเจริญ เราเชื่ออย่างนั้นนะ